เออ เอาเนี่ยเอา
สิถ่ายแนวใดดอก
โอ้มันมืดเลย
เออบ่เปิดน้ำบ่
คือหลายแท้ เดี๋ยวหน้ามองเนี่ย
เปิดน้ำเรื่อยๆก็ได้ตัวมันเกี่ยวที่ไทยแล้วเนี่ย เดี๋ยวบ่เห็นหรอก มีไฟฉายบ่
โอ้จนค่ำ อ๋อมันค่ำแล้ว
โอ้ยจักแล้วมันสิอยู่เฮียนมันก็สั่งแหม
เอาที่ทางป่า
ของเพิ่น
ไปบ่ได้ดอกเอก
บ่เห็นดอก
ค่ำแล้ว บ่เห็นบ่เห็น มืดมือจนค่ำ นี่ไปกับไผนี่
พ่อไปน้ำบ่ล่ะ
บ่ ผู้ใดสิเอาลงช่วยมึงมันคือสิ
เดี๋ยวปลาลงก่อนนี่บ่ได้ตัวหรอก
เอาบีบเบิ่งกันนะลุง เอา
ดอกสุดท้าย
บีบเบิ่งไทยน่ะ แม่งเอา
เห็นบ่
บ่เห็น เอามืดพุ่นเบิ่งบีบเพื่อเบิ่งป่ามาลงหม่องคอว่างป่าน่ะ มืด มือจนค่ำ อ๋อ โอ้ย บ่เห็น
เดี๋ยวบ่เห็นหรอก
เอา
ต้องเบิ่งเครื่องนี้อยู่ มันเพิ่ง
ผ่านดอก
เวลา